เด้ออ่า พาอยู่ทั้ง หนทางก็ได้มาร่วมพิธีก็ได้
อืม ได้หลาย
นะครับรอเวลานิด
เขาจะได้ฟ้อน
ได้
นึงพี่น้องรอเวลาน้อยหนึ่งนะครับทั้ง
เดี๋ยวเขาถ่ายรูปอ่ะ
ได้แล้วจ้าได้แล้วได้
วิดีโอเพิ่นกำลัง
ได้แล้วค่ะได้หลายรูปแล้ว
ได้ประมาณ
เสียงอยู่
หลายอ๋อ
นะครับวันนี้กระจ้างที่ผมบอกแต่ที่แรก
อันนี้วิดีโอ
อันนี้
พี่น้อง
ถ่ายเป็นคลิป
บุญของบ้านเฮายิ่งใหญ่นะครับ
ออก YouTube ค่ะออก YouTube
โดยเฉพาะอย่างยิ่ง
เจ้าบ่บรรยายสิฮู้จักเด้อ
เรามีส่วนร่วม
บอเดี๋ยวไปบรรยายอีก
นะครับ ที่พระเดชพระคุณ
เดี๋ยวไปบรรยายที่หลังอีก
พระครูเจ้าคณะอำเภอแผงเพิ่นมีส่วนร่วมนะครับ
งาน
ค่ะ
ทำบุญ
เพิ่นได้มา
พระเวทเทศมหาชาติ
บริการ
บุญกุ้มเขาใหญ่วัดสว่างนาที
หนึ่งพันบาทนะครับหลังจากที่หมู่บ้านเพิ่นก็ได้ได้ร่วมบริจาคมาหนึ่งพันบาท
บ้านเนาะ บ้านโคกสะอาดหมู่สามหมู่สิบเอ็ดหมู่สิบห้า
นะครับและเพิ่นมาหอย
ตำบล
ค่ะ
ใน
หินคอนอำเภอรำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์วัดตัว
ศาลา โรงเรียนของเราสองสามร้อยบาทโอ้ถือว่า
สาธุ สาธุ
สาธุนะส
อุ่นหนาฝาคั่งนะครับ
อ่ะ
าธุ
ดี
สาธุ
นะครับก็ขอ
สาธุ
กราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณ
สาธุสาธุดังๆเสียตังค์เยอะ
พระครูหลายๆ
สาธุ
นะครับเด้อขอให้ท่านจงเป็น
YouTube นะคะออก YouTube
ร่มโพร่มไทรในร่มเงาพุทธศาสนาของบรรดาสาธุชน จะได้พึ่งใบบุญของพระ เดชพระคุณลำดับต่อไปคือผู้นางแสงมานะครับขอบุญกุศลส่วนนี้เป็นธนปัจจัยเป็นปัจจัยส่งขอพระเดชพระคุณทุกท่าน
เปา เจ้ายืน ไปที่ทึบยืน ได้จ้ะ
พี่ยอมผู้พ้องถึงพี่น้องเราที่มาร่วมบุญจงประสบโชคชัยสวัสดี
สวยเปา เอาเอาเจ้าก็เป็นไอ้นางแบบนะ
ทุก ทุกท่านหายจาก สรรพทุกข์สรรพโศกสรรพโรคสรรพภัยสรรพเคราะห์สรรพ
ว่าท่านว่าท่านเห็นไทยว่าท่านเห็นไอ้ตุอยู่
บอกพูดเนี่ยเพิ่นอยู่นางอยู่พุ่น
จังไรทุกอย่าง
เต้
ให้อันตรธานหาย
ปอกกับมาไทยเพิ่นน่ะล่ะ
เต้
จ้า
จากพี่น้องเฮา
พุ่นน่ะเพิ่นนางอยู่เทิงรถพุ่น
สาธุ
เต้
น่ะทางวัดซี
ถือเด้อพี่น้องเด้
เต้
ทายมาแล้วทายแล้วเดี๋ยวเพิ่
อ
เอา
นเพิ่นเขต
ฮะ
ทายเพิ่นมาแล้วพุ่นน่ะเพิ่นอยู่เทิง
เต้
กำลังกำลัง
รถพุ่น
โอ้เจ้าเจ้ามาเป็นตากล้องเพิ่นเต้
แต่งอยู่เพิ่นอยู่ กำลังแต่งชุดแห่
ทายเพิ่นทุกคนนั่นล่ะ
เต้
กำลังพร้อมบันไดขอเวลาอีกน้อย
เฮ็ดบุญนำ
เบิ่งเด้อ YouTube เด้อ
นึงครับขอเวลาน้อยนึง
จ้า
นะครับ
ได้ยัง เพราะว่าจะไปช่วยงานต่อ
บ่ตกดอกฝนมันบ่ตกดอก
ไปช่วยงาน เทศบาลค่ะที่
ฝนตกก็ถือว่าร่มเย็นเป็นสุขนะพี่น้อง
ตามสาย
นะครับ
เอ้ยนะ
เรื่องธรรมชาติธรรมชาติก็เป็นเรื่องของธรรมชาติเรื่องที่เราทำบุญทำกุศลสร้างคุณงามความดีเฮ็ดบุญประเพณีก็เฮาก็ไปตามเนื้อหาของมันพี่น้อง
ตีรอดเด้อห้องไห้เด้อ
บุญธรรมชาติก็ดีเป็นของท่าน
ไห้ห้องไห้จะยิ้มห้องไห้
เป็นตกก็คือยังเพิ่น ขอยังพอหน้าพอปูมาเฮาเพิ่นว่าตกได้ฝนแต่ห้ามลมนะครับห้ามลมบ่ให้พัดมาเพ
ลูกผู้ใดน่ะ
อันนี้ลูกหลานหลานครูแพม
ครับบ่ให้ชาวบ้านได้รับความ
โอ้
อันนี้ลูกไอ้อ๋อม
เดือดร้อน อันนี้คือ
อ๋อ
อันนั้นลูกไอ้มัด
หน้าพ่อปู่ของเฮาเพิ่นคุ้มครองเพิ่นปกปัก
ลูกไอ้มัด
ยามเขาใหญ่อันนี้แล้วบ่ฮู้จักเขาเนาะ
รักษาให้พี่น้องเฮาอยู่ได้เป็นสุ
เออเข้าตัวแล้วค่ะ
ขมาเป็นเวลาร้อยปี
อืม
แล้ว นะครับด้วยความเชื่อมั่นนะครับ
ไปกันเด้อพออยู่
ไปแล้วติ
เพราะว่าเฮาบุญ
ไปซอยงานเทศบาลอีก
โอ้
แต่ละอย่างแต่ละแนวเฮาก็ต้องไป
เป็นนางรำสองคณะ
ต
บอกเพิ่นิ จังบุญผะเหวดจังซี่ก็ไปบอกเพิ่นเด้
อืม
เออ หน้าพอคุณทองของบ้านเอ้ยปกปักรักษาปกครอง ลูกหลานในจุเย็นเป็นสุขเด้อจะมีภัยภัยอันตรายต่างๆให้อันตรธานหนีจากไปไกลโลดอ่า ว่าตภัยหรือว่าสิ่งท
ชุดฟ้อนมามื้อนี้
ไทยต่อบ้านต่อเมือง
โอ้ยบ่ได้เป็น
ฟ้อนก็บ่ตั้งใจฟ้อน
ให้พัดพายไปไกลๆทางธรณีตั้งที่พี่บอกไปแล้ว
บ่ บ่ฮู้เรื่องจ้อยเห็นแต่เพิ่นประกาศเลยมา
เพราะฉะนั้นพี่น้องสบายใจได้เลยสบายใจได้
ดีคือบ่มา
พี่เนี่ยมาอยู่นี่
เลย นะครับ
<laughs>
แต่ฝนตกมามันก็ดีมันก็เย็นนะครับพี่น้องเฮาเกษตรกร
บ่มานะ อันนั้นน่ะ
การเปิด
โอ้ย
อาศัย
บ่ได้แต่งหน้าแต่งตา
น้ำฝน
เจ้าเป็นแม่เจ้าเป็นหวัดติคือแม่ซื่อๆ
ลมพายุเฮาบ่มัก หน้าตีปลูกผักหรือผักอื่น
ใส่ซื่อๆ
ครับพี่น้องเนาะอ่ะ